สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเฟี้ยว์ฟ้าวโพสต์ 5 ข้อ เป็นอีกหนึ่งสาวที่เชื่อมั่นและศรัทธาในเรื่องของพญานาคเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับเฟี้ยว์ฟ้าว สุดสวิงริงโก้ถ้าใครที่ติดตามคงจะทราบดีว่าเฟี้ยว์ฟ้าวนั้นที่ผ่านมามักจะเผยแพร่เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพญานาคแถมยังเป็นแม่งานใหญ่เวลาที่สร้างบุญกุศลอีกด้วยซึ่งทุกวันนี้ก็มีคนติดตามเฟี้ยว์ฟ้าวเป็นจำนวนมากเลยด้วยแล้วถ้าพูดถึงเฟี้ยว์ฟ้าวแล้วอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนนึกถึงก็คือเรื่องของการถูกรางวัลลอตเตอรี่เรียกว่าถูกแทบทุกงวดเลยก็ว่าได้แถมถูกครั้งหนึ่งก็หลายสิบใบเลยด้วยบางครั้งถูกรางวัลเป็นปึกๆเลยก็มีซึ่งทางเฟี้ยว์ฟ้าวเชื่อว่าที่ตนเองได้โชคลาภนี้มาจากพญานาคเมตตาซึ่งเงินที่ถูกรางวัลนั้นเจ้าตัวก็นำไปสร้างบุญต่อล่าสุดเฟี้ยว์ฟ้าวได้เผย 5 ข้อที่ทำและจะเป็นการเปิดขุมทรัพย์พญานาคจะช่วยเปิดขุมทรัพย์โดยมีการโพสต์ภาพใน IG พร้อมระบุว่าเข้า YouTube ช่องเฟี้ยว์ฟ้าวอิมพิมพ์เผยเคล็ดลับ 5 ข้อทำได้รวยลองมาฟังและปฏิบัติตามนะคะไม่ยากเลยเนอะฝันดีนะเพื่อนๆโดย 5 ข้อนั้นได้แก่ 1. ทำทุกอย่างโดยไม่หวังผลตอบแทนทำเพราะรักไม่ใช่ทำเพราะวันที่ต้องการผลประโยชน์ความดีจะย้อนกลับมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม 2. ท่านอยากให้มนุษย์ประพฤติดีจิตดีไม่อิจฉาริษยาปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนาตั้งจิตต่อพุทธศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้งที่เราถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายได้แต่ที่จริงแล้วท่านจะรับความดีบุญของตัวเราอย่างรวดเร็วมากกว่าของที่เราถวาย 3. ไม่โลภมากได้แล้วก็ควรรู้ว่าเพราะอะไรไม่ว่าจะเรื่องเงินงานโชคลาภความสุขหรือพลังกายพลังใจแต่มนุษย์ไม่มีคำว่าพอได้แล้วอยากได้อีกทำทุกอย่างด้วยความไม่โลภอยากให้รู้ว่าหลายๆคนที่นับถือพญานาคการงานดีขึ้นบางคนมีความสุขมากขึ้นบางคนค้าขายดีความรักดีขึ้นล้วนแล้วแต่บุญสร้างมาอย่างไรท่านก็ประทานให้อย่างนั้นแต่อย่าทำด้วยความโลภ 4. ต้องรู้ว่าเราทำดีมากน้อยเพียงใดชอบโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ดูกรรมตัวเองในอดีตเปลี่ยนแปลงตัวเองจงสร้างสะสมกรรมดีไปเรื่อยๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริงไม่ต้องไปต่อรอง 5. เวลาของมนุษย์แต่ละคนนั้นไม่เท่ากันจงสะสมบุญให้มากถ้ามีแต่ความโลภสุดท้ายของชีวิตเพียงแค่คาบไว้อยู่ในปากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ